เอ้า เอ้า มาดิ รอบสองต้องมาละ รอบสองมันต้อง โอ้โห เลยไปอีกอะไรวะเนี่ยอีหยังวะโอ้โห ยังไงซองแดง ซองแดง ซองแดง ซองแดงเต็มจอช็อตนี้รู้เรื่องมือแตกไปดีครับผมโอ้โหรู้เรื่องเต็มคาราเบล
Infinite, infinite power, infinite, infinite power, infinite, infinite power, power, power,
Infinite power.
infinite, infinite power, infinite, infinite, infinite.
ก็มาดิครับผมวันนี้มาอยู่กับเอาเว้ยจัดไปเรามาอยู่เกมวัวโดดวัวโดดนะเปิดยอดที่ห้าร้อยเราจะเริ่มปั่นไปที่ยี่สิบมาดูกันว่าวันนี้พี่วัวจะพาเราโดดดึงดังดึงดังหรือเปล่ามาถึงก็เป็นยังไงโดดไหมโอ้ยไม่โดดแต่ก้อนทองมาว่ะโอ้โหเชิบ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 ช็อตนี้แปดร้อยไปดิหวานเจี๊ยบโอ้ยมาว่ะมาว่ะ แม่มาอีกต้องอัพไปดิสามสิบหรือห้าสิบห้าสิบไปเลย วัดใจกันไปเลยแม่มาแล้วอย่าไปหย่องนะมีเท่าไหร่ไปให้สุดอย่าไปหยุดอย่าไปหย่องนะโอ้โหอย่าไปเอาก้อนทองออกมาอีกอย่างนี้ปัญหา เป็นเรื่องเป็นเรื่องแล้วทีนี้โอ้โหรู้เรื่องยาวไปยาวไปมีเท่าไหร่ไปให้สุด เชิบ เชิบ เชิบยังไงไหลกินส้มไปกับช็อตนี้อือยังไงมาอีกไหม โอ้โหถือว่ามาดีจัดนะแป๊บเดียวผมโอ้โหบ้าไปแล้วมียอดได้สองพันกว่า ยังไง จะมาอีกหรือเปล่า มาหรือเปล่าโดดไหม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 ไม่โดดโอ้โห อีหยังวะโดดไหม โดดด้วยเอ้ยมาดิ ยังไงยังไงฮะ เต็มจอหรือเปล่า เต็มจอคูณสิบหรือเปล่าเฮ้ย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 ส้มว่าไงส้มว่าไงมาไหมมาไหมชิบหายแล้วโอ้โหส้มตัวเดียวอะไรวะเนี่ยอีหยังวะโหเกลือชิบหายอือหืออะไรวะเนี่ยโอ้โหบ้าไปแล้วส้มโอ้ยน้ำตาจะไหล โคตรเกลือ ยังไง อือหือ ล้อหัวล้อเลยโอ้ย อีหยังวะส้มแถวเดียว เอาก้อนทองมาดิอย่างเยอะเขายังชัวหนึ่งพันมาก่อนโอ้ยอย่าไปอย่าไปผม มาดูต่อยันโดดไหมไม่โดดอีก จะโดดไม่โดด โอ้แต่โดดแล้วเป็นอย่างนั้นก็ไม่ไหวนะโอ้ยส้มแถวเดียวโอ้โหชีพหาย จะบ้า แม่สภาพ โอ้โหแต่ว่ารัวเลยว่ะ เฮ้ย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  ยังไง ยังไงเฮ้ยยังไงพี่วัวยังไงพี่วัวโอ้ไม่มาวะ เฮ้ย โอ้โหลงยาวๆเลยว่ะ ยังไงยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย มาหน่อยดิเว้ยยังไงช็อตนี้ เอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนแต่เต็มจอโอ้โหรู้เรื่องสามพันห้าบีครับผมโอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเต็มคาราเบลก้อนทองเต็มจอ แม่อัพที่หนึ่งร้อยอัพที่หนึ่งร้อยแล้วยังไงอัพเลยอย่างนี้ยังไงมาไหม มันต้องมามันต้องมาโดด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 ไปดิโหรู้เรื่องโอ้ย ยังไงฮะโอ้ย เต็มจอหรือเปล่า เต็มจอหรือเปล่ายังไงขอเต็มจอไปคลิปได้ไหม มาดิกล่องท้องว่าไงกล่องท้องว่าไงกล่องท้องว่าไงกล่องท้องอืออย่างไงใช่วะ เอ้าเอ้ามาดิรอบสองต้องมาละรอบสองมันต้องโอ้โหเลยไปอีกอะไรวะเนี่ยอีหยังวะโอ้โห ยังไงซองแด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 งเต็มจอช็อตนี้รู้เรื่องมือแตกไปดีครับโอ้โหรู้เรื่องเต็มคาราเบล รู้เรื่องคูติดตะแลไปสวยไปดีช็อตนี้หวานเจี๊ยบอือพี่วัวร้องริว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 กันเลยทีเดียวโอ้โหรู้เรื่องจัดหนักจัดเต็มคาราเบลบ้าไปแล้วสุดจัดสุดจริงพูดได้คำเดียวว่าสุดยอดโคตรโหดโคตรเอาบ้าเข้ามาแล้วเอาจัดเอาจริงเอาสุดๆไปเลยนะโอ้โหช็อตนี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแต่ยังไงผมก็อย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามช่องเอาเว้ยด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ